สวัสดีค่ะ วันนี้เมเกนจะมาแนะนำมหาด body serum นะคะ มันจะเป็นโลชั่นนะคะที่ใช้ดีมากเลยนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้น healthy แล้วก็ทำให้ผิวนิ่มแล้วก็ขาวนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมี dry skin นะคะ ที่ผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งมากเลยนะคะเมเกนแนะนำให้ใช้อันนี้นะคะ ถ้าใช้ทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ ก็ผิวจะนุ่มแล้วก็ขาวชุ่มชื้นนะคะแนะเมเกนลองให้ดูนะคะ โอ้โห ดูดิคะซึมแล้วอะเจ๋งมากเลย แล้วเด็กกับผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะ ทั้งสองคนใช้ได้ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากซื้อ1ขวดนะคะ ก็คือว่า 350 ค่ะ แต่ถ้า2ขวด 650 ค่ะ มันก็หอมด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ ก็ลองซื้อดิคะนั่นเมเกนลาก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้ออันนี้ เพื่อนๆก็ไปที่เมเกนแมคโดนัลล์ว่าบอกเมเกนตอนนี้นะคะ แล้วเราส่งให้ฟรีนะคะ นั้นบ๊ายบาย